นิทานกตัญญูร้อยเรื่อง เรื่อง ครอบครัวนายโคฆาต ลูกทำชีวภัตอุทิศกุศลให้บิดาผู้ยังมีชีวิตอยู่ บุรุษคนหนึ่งดำรงชีวิตด้วยการเลี้ยงโคและฆ่าโค เรียกนายโคฆาต นำเนื้อโคออกเร่ขาย ทุกๆวันเขาต้องนำเนื้อโคกลับมาให้ภรรยาปิ้งให้เขากิน เป็นเช่นนี้เป็นเวลานานถึง 55 ปี ทำให้เขาติดนิสัยกินข้าวแล้วขาดเนื้อไม่ได้ แม้เขาจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเขตพระเชตวันวิหาร ซึ่งไม่ไกลจากบ้านของเขา เขาก็ไม่มีความคิดจะถวายยาคู หรืออาหารแม้สักทัพพีหนึ่ง วันหนึ่ง เขาขายเนื้อหมดแล้ว เก็บเนื้อไว้ชิ้นหนึ่ง นำกลับมาเพื่อให้ภรรยาปิ้งให้เขากิน ขณะเขาไปอาบน้ำ มีเพื่อนของเขามาหา ขอซื้อเนื้อสักชิ้นหนึ่ง เพื่อไปทำอาหารต้อนรับแขก ภรรยาบอกว่า เนื้อที่จะขายไม่มีแล้ว มีแต่เนื้อชิ้นเดียวที่กำลังจะปิ้งให้เพื่อนของท่านกิน เพื่อนสามีวิงวอนอีก ภรรยาเพื่อนก็ยังไม่ยอมให้ เพื่อนสามีจึงหยิบฉวยเนื้อชิ้นนั้นไปเอง สามีอาบน้ำเสร็จแล้ว มานั่งเพื่อจะกินข้าว เขาไม่เห็นเนื้อจึงถามภรรยาว่า เนื้ออยู่ที่ไหน ภรรยาจึงบอกเรื่องเพื่อนของเขาฉวยเอาไปโดยพลการ เขากล่าวว่า เธอก็รู้นี่ว่าถ้ามื้อไหนเราไม่ได้กินเนื้อ เราจะกินข้าวไม่ลง เธอจึงยกข้าวออกไป ภรรยาขอร้องว่า นาย ฉันทำกับข้าวอย่างอื่นให้แล้ว นายกินเถิด เขาตวาดว่า เราไม่กิน เขาลุกขึ้นไปหยิบมีด แล้วเดินไปยังคอกโค ดึงลิ้นโคตัวหนึ่งออกมา แล้วตัดด้วยมีด ถือไปวางปิ้งบนเตาถ่าน โคตัวนั้นทุรนทุราย เลือดไหลออกเปรอะเปื้อนทั่วคอกโค ไม่นานก็สิ้นใจ ลิ้นโคปิ้งสุกดีแล้ว เขานำใส่จานวางแล้วนั่งลงกินข้าว ทันทีที่เขาหยิบเนื้อใส่ปาก ลิ้นของเขาก็ขาดตกลงในจานข้าว เลือดไหลท่วมปาก ร้องครวญคราง คลานทุรนทุรายไปทั่วเรือน เหมือนอาการทุรนทุรายของโคทีเดียว บุตรชายของเขาขึ้นมาบนเรือน เห็นบิดาทุรนทุรายเช่นนั้น ก็ตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก มารดากล่าวว่า เจ้าจงดู พ่อของเจ้าลิ้นขาด ร้องครวญคราง คลานเหมือนโค ความทุกข์อย่างนี้อาจจะมาถึงตัวเจ้า เจ้าไม่ต้องห่วงแม่ รีบหนีไปก่อน ไปหาความสวัสดีเถิดลูก เขากลัวตาย ไหว้แม่แล้วรีบหนีไป ส่วนคนฆ่าโคผู้เป็นบิดาก็สิ้นใจตาย เกิดในอเวจีมหานรก ลูกชายของนายโคฆาต คือคนฆ่าโค หนีไปถึงกรุงตักกศิลา และได้เรียนวิชาทำทองมีฝีมือดี อาจารย์จึงยกธิดาให้แต่งงานด้วย ต่อมาเขามีบุตรธิดาหลายคนทีเดียว กาลเวลาผ่านไปหลายปี พวกลูกเป็นหนุ่มเป็นสาว กลับมาอยู่กรุงสาวัตถี มารดาตายไปแล้ว พวกเขาล้วนศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธเจ้า แต่พ่อผู้แก่เฒ่า อยู่กรุงตักกศิลาก็ยังไม่ทำกุศลอะไรอะไร อันเป็นเสบียงความดีแก่ตนเลย ลูกๆตัดสินใจไปรับพ่อมาอยู่ที่กรุงสาวัตถีด้วยกัน ต่อมาพวกลูกๆปรึกษากันว่า พ่อของพวกเราแก่แล้ว ยังไม่มีศรัทธาในพระศาสนาเลย พวกเราควรนิมนต์พระพุทธเจ้า และภิกษุสงฆ์มา และช่วยกันถวายทาน อุทิศให้พ่อ แล้วไปกราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เสด็จมาวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์เสด็จเข้ามาประทับนั่งในเรือน พวกลูกๆถวายการเลี้ยงดูจนทรงอิ่มหนำแล้ว พวกเขากราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า พวกข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายภัตให้เป็นชีวภัตคือถวายทานเพื่ออุทิศกุศลให้แก่พ่อผู้ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อบิดา ขอพระองค์จงทรงทำอนุโมทนา แก่บิดาของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าตรัสให้เชิญบิดามาเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่า อุบาสก ท่านเป็นคนแก่เฒ่าแล้ว ร่างกายแก่เฒ่าดุจใบไม้เหลืองใกล้ร่วงหล่น เสบียงเดินทาง คือกุศลสู่โลกหน้าก็ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งแก่ตน จงเป็นบัณฑิต อย่าเป็นคนพาลเลย แล้วตรัสอีกว่า บัดนี้ ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง ทั้งยมทูต คือความตาย ทูตของพญายม มาปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านอยู่ใกล้ปากทางแห่งความเสื่อม แม้แต่เสบียงเดินทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่ง คือกุศลกรรมแก่ตนเถิด จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านขจัดมลทิน เช่นราคะได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน คือทำให้ล่าช้า จะเข้าถึงอริยภูมิ อันเป็นทิพย์ ในที่นี้หมายถึง สุทธาวาสภูมิของพระอนาคามี จบพระเทศนาตอนนี้ อุบาสกผู้เป็นพ่อ บรรลุโสดาปัตติผล พวกลูกๆกราบทูลนิมนต์ให้พระศาสดาเสด็จมาเสวยภัตอีกในวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสวยเสร็จแล้ว ลูกๆก็กราบทูลว่า ภัตวันนี้ พวกข้าพระพุทธเจ้าขอถวายเป็นชีวภัตเพื่อบิดา ขอจงทรงทำอนุโมทนา แก่บิดาของพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าตรัสอนุโมทนาว่า บัดนี้ ท่านเป็นผู้มีวัยถูกนำเข้าไปแล้ว คือใกล้หมดอายุไข เตรียมจะไปสำนักพญายม คือความตาย ที่พักระหว่างทางของท่านยังไม่มี คือตายแล้วไม่อาจวิงวอนขออยู่ทำกุศลสัก 2-3 วัน แล้วค่อยไปเกิดนั้น ไม่มีอย่างนั้น เพราะตายแล้วย่อมเกิดทันที แม้แต่เสบียงเดินทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่ง คือกุศลกรรม แก่ตนเถิด จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านขจัดมลทิน เช่นราคะได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน คือทำให้ล่าช้า จะไม่ต้องเกิดและแก่อีกต่อไป จบพระเทศนา อุบาสกผู้เป็นบิดา บรรลุอนาคามีผล เป็นพระอนาคามี คติสำคัญของเรื่อง มตกภัต คือการถวายภัตแด่สงฆ์เพื่ออุทิศให้ผู้ตาย ชีวภัต คือการถวายภัตแด่สงฆ์ เพื่ออุทิศให้ผู้ยังมีชีวิต ภัตอย่างแรก ทำกันบ่อย ภัตอย่างหลัง ทำกันน้อย